ขอความสุขสวัสดีจงบ,บังเกิดมีแด่ลูกสาวหลวงพ่อวิริยังทุกท่านทุกคนครับขับถวายความเคารพคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์สังฆาทุกรูปนะครับแล้วก็ขอเจริญพรคณะศรัทธ,ธาคณะไม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านทุกคนครับ <c oughs> สำหรับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะได้เสวนาพูดคุยกันในเรื่องการประพฤตปฏิบัติระหว่างสองสายธรรมระหว่างสายเทราวะและก็วัชรยานครูบาอาจารย์วันนี้ก็คงจะเป็นวันน่าจะเป็นวันวันที่สองแล้วพรุ่งนี้ก็คงจะเป็นสายทางท่านเนเย็นเป็นเกลุกครับครับผมเย็นเย็นนี้ใช่ไหม เย็นแล้วก็พรุ่งนี้เช้าครับผมครับก็วันนี้ก็คงจะได้ถวายสิ่งเพิ่มเติมคือหลักการของการทําสมาธิจุดประสงค์ที่สําคัญของการทําสมาธิที่หลวงพอ่อวิระยังท่านได้สอนไว้ครับ So today is our, the second day of our exchange in this place, and uh, today we are going to have uh, further discussions about the topics of how the, the main concept of how the teachings of meditation is taught in this tradition and the objective uh, of why we have to do this kind of practices and developing meditation uh, according to the Hongriya's uh, lineage.

ท่านเรียกว่าสะสมพลังจิตหรือว่าเพิ่มพลังจิตครับเป็นคําเดียวกันที่หลวงปู่มั่นท่านท่านสอนก็หลวงปู่มั่นท่านใช้คว่าเพิ่มพลังใจเพิ่มพัเพิ่มกำลังใจส่วนทางหลวงพ่อใช้คําว่าสะสมพลังจิตหรือว่าเพิ่มพลังจิตอันนี้เป็นเรื่องเดียวกันครับ So the reason why this is uh, do of meditation actually to develop the energy of the type actually the the why we energy mind โ we, we kind of ดยปกติใจที่ไม่มีกาลังหรือว่าจิตที่ไม่มีพลังจะไม่สามารถที่จะต่อสู้กับกระแสของอารมณ์ ที่เกิดจากอายตนะหูตาจมูกลิ้นกายใจไม่สามารถที่จะมีอำนาจเหนืออารมณ์ได้แต่พอทำจิตให้นิ่งทำจิตให้เป็นหนึ่งที่เรียกว่าเอกคตาจิตจะทำให้เกิดหลวงพ่อชั้นชั้นใช้คำว่าเกิดกระแสพอเกิดกระแสแล้วจะทําให้เกิดพลังที่เรียกว่าพลังจิตครับสาหรับการทําสมาธิหลวงพ่อแยกการทําสมาธิออกเป็นสองอย่างครับ คือสามาธิโดยธรรมชาติและก็สามาธิที่สร้างขึ้นเหมือนพลังงานที่เกิดโดยธรรมชาติและก็พลังงานที่สร้างขึ้นครับ so the reason why we have to develop this energy of the mind or empowering the mind is because when the mind has uh, all of these contacts with the external world through the six senses Then, if the mind does not have the energy or the power to be stable and be within itself, it would waver. It would be moving around uh, according to all the contacts that happens throughout the senses. So, in this practice, the main goal is to uh, make the mind have more energy, make the mind more stable. Once the mind is stable, it has this quality of one-pointedness or ekagata, and this one-pointedness. Would lead to the quality of the mind that eventually leads the mind to becoming uh, a more powerful mind, empowering the mind. So, this is done by two types of doing uh, meditation. There's two types of developing this uh, concentration or samadhi one is the natural development of concentration, and another one is the intentional development of concentration. So there's two types. One is naturally happening, the second one is intentional. Uh, so it's the same as energy. Like there's natural energy that happens and there's also energy that we create. <laughs> bunje sem dunje ninde sem diye pandon togun çok gün geçebildi çünkü cejibene bulundu. Dile zamanı uzun bir yol olduğunu

จะเกิดจากลมพัดจะเกิดจากแสงแดดถ้าโดยธรรมชาติแล้วน้ําไหลก็เป็นเรื่องของน้ําลมพัดเราก็จะทําให้เรารู้สึกเย็นแดดก,ก็จะทําให้เรารู้สึกร้อนหรือรู้สึกอบอุ่นอันนี้เป็นพลังงานโดยธรรมชาติพอกลายเป็นพลังที่สร้างขึ้นคนสามารถกั้นเขื่อนทําให้พลังงานนั้นมันมารวมตัวกันแล้วปล่อยออกมาเป็นเป็นพลังงานมหาศาลสามารถขับเคลื่อน,นกลไกทําให้เกิดเป็นไฟฟ้าได้หรือ พลังงานลมที่พัดมามนุษย์สามารถผลิตกังหันมาเพื่อจะหมุนใช้พลังงานนั้นเพื่อจะสร้างเป็นไฟฟ้าหรือแม้แต่พลังแสงอาทิตย์ที่เราผลิตโซลาร์เซลล์ขึ้นมารับแสงอาทิตย์นั้นและแปลเปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้าเอาพลังงานเหล่านั้นมาใช้แม้เวลาที่ไม่มีน้ําไหลไม่มีลมพัดไม่มีพระอาทิตย์แต่เราจะสามารถทําให้พลังงานนั้นแสดงผลได้อยู่ ไม่มีลมพัดเราก็เอาไฟฟ้ามาสร้างเป็นมาเป็นพลังงานของพัดลมทําให้ลมพัดได้ไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีแสงสว่างเราก็ยังเอาไฟฟ้านั้นมาทําให้เกิดเป็นพลังงานของไฟเพื่อจะให้ส่องสว่างในเวลากลางคืนได้อย่างนี้เรียกว่าพลังงานที่เกิดจากการสร้างขึ้นครับ <c oughs> So น e ี o m p เท e ต์นี้ทูเอเน The natural energy, for example, the energy that comes from water flowing, from the wind flowing, uh, from the sun giving heat. So these are the kind of natural uh, power in nature that happens, and we can use and make benefit from those types of powers. But so then there are different kinds of power or energy that comes from uh, our intentional uh, doing. We are creating all these uh, Energy to happen. For example, when the water stream is flowing naturally, we make dams to hold the water. And whenever we let the water go, we can create intensive energy from that intentional uh, uh, ability that we created. And also, for example, when the wind is not moving, but we already uh, created the energy that comes from the wind. when the turbo engine is on fuel because of the wind we can use that energy to even move the turbo wind so all of these are the different types of energy we can use the energy that we have created to gain the benefit when the natural energy is not available another one is chimney into the engine of the boat and so to make moving the boat move the boat A 부ollio del profano mis morally difícil caer en ese proceso es tan Theatre principalmente, pero seיתó cuandoboxenlly kaik gehört sobre una entrada en el principio, por eso, littlef drie años quizá poco... Entonces,ي vieron muy véventes entonces เช่นกันครับชีวิตเราทุกคนเราก็มีธรรมชาติมีพลังงานโดยธรรมชาติเรามีสมาธิโดยธรรมชาติสมาธิโดยธรรมชาติจะเกิดจากการนอนหลักจะเกิดจากการใช้ชีวิตในการ จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งในชีวิตประจําวันนะในการเอาจิตมาสงบนิ่งโดยที่วิธีนี้เป็นวิธีโดยธรรมชาติหลักใหญ่ใจความของการมีพลังงานโดยธรรมชาติของมนุษย์ก็คือการนอนหลับที่เราได้พักผ่อนสังเกตว่าวันใดที่เราพักผ่อนน้อยรู้สึกว่าเราร่างกายเราไม่ไม่ปกติหรือว่าอารมณ์เราก็จะไม่ปกติด้วยอย่างนี้ถ้าเรียกว่าสมาธิโดยธรรมชาติมันน้อยแต่ทีนี้ หลวงพ่อครูบาอาจารย์โดยที่ท่านใช้คําจํากัดความว่าพระพุทธเ,เจ้าพระองค์ทรงมีวิธีการที่สร้างสมาธิขึ้นโดวยวิธีการก็คือเอาจิตมารวมกันไม่ให้จิตหนีไปแสสายคิดคิดไปเรื่องอื่นให้จิตอยู่กับสิ่งเดียวให้จิตอยู่กับอารมณ์เดียวก็จะเกิดเป็นพลังงานที่เราสร้างขึ้นมาหลวงพ่อเรียกว่าสมาธิที่สร้างขึ้นครับ So, when we observe ourselves, we also are, we also have energy. We are also full of energy. And uh, when we talk about the energy of ourselves that is naturally happening, we usually gain this type of energy when we go to sleep. Or uh, when we focus on certain things when we do any activity in our daily life. The way that we can cultivate energy in our daily life, one way is when we go to sleep and take rest that is when we cultivate the natural energy and when we don't have enough energy we can see that we get grumpy we get <coughs> out of balance when we don't have enough rest so resting in our natural state is a natural way of developing energy in our daily life but rupert said that the buddha had developed a method so that we can systematically cultivate or create energy within ourselves as human beings so, the, the main concept is to uh, learn to practice focusing the mind so that the mind does not waver, does not shake when any other objects come into its contact. And we are uh, firm in one object of our intentional meditation. And this leads to an energy that we have created by our intention. 아시도모도 소마를 미배되 그래는 대노뿐 아니 미미배되니 닛군네를 트리즈미선으로니 소제는 미배되니 트리즈로다니 보면 뭔지요의 새는 이제 저 모든 것들의 반 예를 얻을 거예요 불보존으로니 닛군은 이제 되면 미배할 필요지 둘은 이제 미배보다 작지요레스 둘반지요레스 이래는 다더오 Tuna ina juu gengi

ในชีวิตประจำวันในสติในในในความเป็นสติโดยธรรมดาสามัญแต่ไม่สามารถจะต่อสู้กับกระแสของอารมณ์ได้เวลาที่อารมณ์โกรธเข้ามากระทบเราก็โกรธกับอารมณ์นั้นเวลารักเราก็รักกับอารมณ์นั้นเวลาเกลียดเราก็เกลียดกับอารมณ์นั้นเวลาชอบหรือเวลาชางังจิตของเราก็จะไปตามอารมณ์ที่มากระทํานั้นแต่สําหรับพลังจิตที่เกิดจากสมาธิที่สร้างขึ้นจะมีแรงผลักดัน ให้เกิดเป็นพละให้เกิดเป็นอินทรีย์คือเราจะสามารถรู้ทันอารมณ์นั้นรู้ตามรู้ตามอารมณ์นั้นรู้ทันอารมณ์นั้นแล้วก็มีการาสามารถทําให้เราขาจัดอารมณ์คัดกองอารมณ์แล้วก็ขจัดอารมณ์ซึ่งจะทําให้อารมณ์นั้นไม่เกิดเป็นพิษภัยกับหัวใจของเรากับดวงจิตของเราได้ครับ so we, when you develop Uh, the natural concentration in a natural way it leads to a natural energy of the mind, and this energy of the mind that is naturally arising is enough for you to use in your daily life. But it cannot actually overcome the the different types of thoughts and emotions that arise and interacting with the mind. You are still overwhelmed by those thoughts and emotions if you develop. Uh, Energy of the mind in the natural way only, but when you intentionally develop the energy of the mind in a systematic way, you get uh, an intentional energy that comes from that practice. And this energy uh, has the energy and the quality that whenever a thought and emotion arises, you have the ability to see it, ability to let it go, ability to eradicate those disturbing emotions that happens to the mind so this is the quality of this uh, developed uh, intentionally developed energy of the mind <laughs> 아 저기 그러니까 뭐 쓰는 거는 아니면 여러분들 수업 진행 관련해서 좀 보고 요번에 예를 들어 보면은 자딱 뭐라고 그러죠? 저기에서 파쇼 실리는 아이 이미지 그걸 하는 리퍼텐스 가 가지고 그분이 선생님 받다 그러면 그 단계 단위로 리퍼텐스 아 신티지 되는 프로세스들이 있는 거 아니고요. 그다 줄여들려 파워를 아 학생들이 이것을 공부하는 あれ、キャラクターを見ることができます โ okay. okay. oh, oh. อเคแต t ใ i t ซ e ชันเราทำ a ี้แล้วเราก็พยายามจ i แก้ y o มันโดยตรงเพราะสายกูเริ่มมัมีปัญหาไม่ได้ยินเดี่ยวรอบนี้เป็นแบบนี้ก่อนได้ครับคือ <c oughs> ไปลอง,ลองจัดก,การ <c oughs> ได้ครับผมโ <Okay. S 1> <c oughs> อเครับโครงการเราเรื่องซื้อเครื่องฟังแปลภาษาพักไว้ก่อนนะครับไม่ชีครับครับ <laughs> ด <c oughs> <c oughs> <c oughs> ังนั้นพลังงานที่เกิดจากการสร้างขึ้นน่ย ทำให้จิตเรามีความแหลมคมมีความชัดเจนพอพอจิตมีกําลังจิตจะสามารถรู้ว่าสิ่งนี้คืออารมณ์และจิตจะสามารถถ้าถ้ามีพลังมากกว่านั้นเราจะตามลงไปจนถึงต้นต่อของการเกิดอารมณ์สิ่งนี้หลวงพ่อเรียกว่าต้นจิตหลวงพ่อเรียกว่าต้นลงเราจะลงไปจิตจะรู้ลงไปจนถึงจุดต้นของความเกิดความเกิดความรู้สึกคือเกิดของเกิดอารมณ์ ที่ตัวนี้จะเรียกว่าตัววิญญาณที่ตัวประกอบพร้อมในอายตนาทั้งหลายพอเห็นหลวงพ่อจะใช้สิ่งนี้เริ่มต้นจากเห็นตัวผู้รู้ก่อนเมื่อมีตัวรู้ตัวที่ควบคุมตัวรู้ตัวที่ควบคุมการเห็นการได้ยินการสัมผัสในอายตนาทั้งหลายตัวนี้จะนําลงไปจนสู่ตัวที่เป็นตัวบอกเกิดเมื่อเราเห็นตัวรู้แล้วเราจะเห็นตัวบอกเกิดของอารมณ์ที่เรียกว่าต้นจิตที่เรียกว่าต้นลมแล้วถ้าค้นลงไปถึงที่สุด จะไปเจอจุดที่ไม่มีแม้แต่อารมณ์จะไม่จะจะไปเจอจุดที่ไม่มีความรู้สึกใดๆไม่มีความคิดไม่มีไม่มีอารมณ์ปรุงแต่งใดๆเลยไม่มีแม้แต่อวิชชาหรือไม่มีแม้แต่วิชาสิ่งนี้ศัพท์นี้จะเรียกว่าถีติภูตังคือจุดที่จิตไม่มีตัวรู้ใดๆเลยเราจะครูบาอาจารย์สอนพวกเราให้ค้นจิตลงไปจนถึงจุดนั้นแต่จุดเริ่มต้นจากการที่เราทําสมาธิเกิดพลังจิตแล้วเราจะเจอตัวหนึ่งคือตัวผู้รู้ เมื่อเราเห็นตัวผู้รู้อย่างชัดแจ้งเราก็จะเห็นตัวต้นจิตอย่างชัดแจ้งคือต้นของความรู้สึกพอเห็นต้นของความรู้สึกอย่างชัดเจนเราก็จะไล่ลงไปเห็นจนถึงตัวถีติภูตังคือจิตที่ไม่มีอะไรเลยครับ